สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมพีรี 75 หมู่ 3 บ้านวัดใหม่ ตำบลบึงสามัคคี อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรครับ เป็นศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเดิม แล้วก็เป็นศูนย์เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์การมหาชน เป็นสถานที่ที่เผยแพร่ พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรื่องของการดำเนินชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
มีสิ่งหนึ่งครับที่ลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดอยากนำเสนอ จากมะนาวกุหลาบต้นเล็กๆ นี่คือการควบแน่นการขยายพันธุ์พืชแบบนวัตกรรมนะครับที่ลุงเฉลิมพยายามศึกษาเรียนรู้แล้วก็ ทำให้เกิดประโยชน์ให้กับภาคประชาชนสังคมเรานะครับ จากต้นเล็กๆ ควบคุมอุณหภูมิ จนปัจจุบันมาถึงต้นใหญ่ๆของเหลือมอนุญาตนิดนึงนะครับให้หลานๆพาตอนนี้ครับ ระดับนี้แล้ว จากต้นน้อยๆเราก้าวเข้ามาสู่ต้นใหญ่ๆพอเอาออกเป็นต้นเป็นกิ่งก้านสาขาก็จะโตขนาดนี้นี่คือการพัฒนาการขยายพันธุ์พืช เชิงอนุรักษ์ หลายๆท่านก็จะได้วิธีการขยายพันธุ์พืชแบบนี้ ง่ายสะดวก มีความสุขกับการขยายแจกพี่บอกหลานเพื่อให้เขาถ่ายทอดเพื่อให้เขารักษาแล้วก็ต่อยอดให้เราในวันข้างหน้าครับ อันนี้พามาดูชะพลูอันนี้สำหรับทำ พวกเมี่ยงแล้วก็แกงหอย แกงเนื้อผัดพะแนง นี่คือชะพลู สังคมไทยต้องมีไว้นะครับ ได้ตังค์แน่นอนนะครับ ผ่านต้นฝรั่งนี่อยากจะแนะนำอยู่อย่างนะครับถ้าเป็นฝรั่งมีเมล็ดเนี่ยผมอยากให้ปลูกแป้นยักษ์ตระกูลแป้นทั่วไปแป้นสีทองก็ได้นะครับเพราะอยู่ใต้ร่มไม้เขาจะให้ผลผลิตเขาจะมีลูกแต่ถ้าเกิดเป็นพันธุ์อื่นจะบ้าใบจะเอ๋อจะงามเกินไม่มี กรณีต้นนี้เนี่ยเป็นกรอบนิยมเป็นฝรั่งไร้เมล็ด จะเห็นนะครับว่าอันนี้เมื่อก่อนนี้ต้นหนึ่ง350 บาทแต่ฝรั่งชนิดนี้มีขยายได้2ทางตอนกิ่งกับสับรากเพื่อให้มันแตกขึ้นใหม่เราก็จะเห็นมันต้นต่ำๆเนี่ยครับกำลังออกดอกอย่างเงี้ยให้ผลผลิตทั้งปีอยู่ที่ว่าเราจะห่อไม่ห่อแพงมากนะครับกิโลนึงหลายสตังค์ทีเดียวแต่ถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราได้สตังค์เพราะว่าปีนี้ตัดแล้วก็เดี๋ยวสัก 2-3 เดือนข้างหน้ามันโตขึ้นมาเขาก็จะตอนขยายพันธุ์ต่อไปเพื่อเป็นการตลาดนะครับ เดินผ่านป่าสับเสือป่านี้นะครับเราก็เก็บไปทำชาดอกสับเสือแต่ตอนนี้ดอกเขาโรยแล้วครับเนี่ยครับดอกสับเสือ เรามองเป็นวัชพืชแต่ปัจจุบันนี้เข้า Google ถามดูว่าสาบเสือเป็นสมุนไพรที่บำรุงเลือดทุกอย่างเป็นประโยชน์หมดแต่ว่าถ้าเราไป ปลูกข้างนอกอาจจะไปเจอเอาเคมีแต่ถ้าอยู่ในที่เรามั่นใจเราก็สามารถที่จะไปทำเป็นสมุนไพรใกล้บ้านคุณพยาบาลใกล้ตัวอันนี้เป็นป่าประโยชน์ที่เราทำไว้จะมีเห็นต้นมะม่วง สวมอยู่แฝงอยู่ใกล้ๆนะครับคือที่นี่จะไม่มีพืชชนิดเดียวด้วยความหลากหลายของธรรมชาตินะครับมันอาจจะทำให้แมลงบางตัวเป็นศัตรูกับส้มโอแต่แมลงบางตัวเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับเราเพราะฉะนั้นเราก็ให้มันเกื้อกูลกันให้สอดคล้องกันเวลาปลูกพืชคำนวณไว้เสมอว่าความหลากหลายของโรคและแมลงแล้วบวกกับความหลากหลายของป่าไม้ หญ้าพวกวัชพืชที่เรามองเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่คอยปกป้องที่เราการอยู่ครับเดี๋ยวเราจะกลับด้านนี้กันครับ ตรงที่พาเที่ยวเนี่ยครับ อยากจะชี้เห็นเรื่องของ ปลูกไม้หวังผล ปลูกป่าหวังผลไม่ได้ปลูกป่าเลื่อนลอยนั่นหมายถึง ลุงเหลิมปลูกส้มโอมี2สายพันธุ์ระหว่างทองดีกับแตงกวาแต่ว่าทองดีสัก 20% แตงกวานี่อาจจะเป็น เกือบจะ 80% ตอนนี้จะมีเสริมบ้างก็ทับทิมสยามซึ่งก็ปลูกไปนะครับ ส้มโอ ถ้าเราจะปลูกนะครับอย่าปลูกลึกปลูกเอียงๆ ให้โคนขึ้นตีนช้างให้ได้อย่าให้โคนมันมุดลงไปในดินเดี๋ยวจะเกิดโรคซะเราก็ปลูกส้มโอฤดูกาลที่ปลูกเหมาะสมก็คือเดือนพฤศจิกาธันวามกรา3 เดือนเนี่ยครับจะติดง่ายเนื่องจากส้มโอไม่ถอดยอดแต่ว่ารากจะเดิน ปลูกได้ ทุกดินขออย่างเดียวอย่าให้น้ำท่วม ส้มโอจะให้ผลผลิตโดยค่าเฉลี่ยตั้งแต่ปีที่2ขึ้นไปนะครับอายุค่าเฉลี่ยเท่าที่เก็บข้อมูลของท่าข่อยมาเนี่ยครับ36 ปีพื้นที่20 ไร่มีส้มโออยู่ 1,280 ต้นปลูก6 คูณ 6 เมตรนะครับปัจจุบันจะเหลือประมาณสัก700เพราะว่าตรงไหนที่มันแก่ๆต้นก็จะตัดแล้วก็เสริมอันใหม่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นผลไม้ชะลอความเร็วในด้านการตลาด อันที่2ปลูกทิ้งเลยก็ได้ไม่ต้องไปทำอะไรให้แต่น้ำอย่างเดียวแล้วก็โรคก็ไม่ค่อยมี อันที่3ถ้าปลูกส้มโอ หมูหัววัวใบไก่ผลใช้ขี้ไก่อย่างเดียวอย่าใช้ขี้หมูอย่าใช้ขี้วัวขี้ควายเพราะอินทรีย์วัตถุเยอะเมื่อไหร่ไนโตรเจนมากก็จะทำให้ส้มบวมแล้วก็ร่วงได้นะครับ นี่คือไลเคน ถ้าใช้เคมีไลเคนตายหมดครับเพราะไลเคนก็ตระกูลมอส เนี่ยครับไลเคนเวลาเราให้น้ำเขาก็จะเขียว แต่บางทีข้างล่างที่เป็นสีแบบนี้คือเราให้น้ำจากบาดาลก็เป็น ตะกอนหินแต่ก็ไม่มีผลนะครับอันนี้คือไลเคนเป็นที่บ่งบอกว่า ส้มป่านี้ไม่ได้ใช้เคมีครับ ส้มโอเนี่ยสักพักเขาก็จะเน่าเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นส้ม ผลิตจากธรรมชาตินะครับโดยที่ไม่ใช้เคมีเนี่ยครับ มันก็จะเห็นให้เราเป็นแบบนี้ เนี่ยครับสีมันจะเป็นแบบสีชมพูแบบนี้ นะครับ นี่ครับ จะเป็นสีนี้คืออันนี้เกิดจากจุลินทรีย์เบญจคุณเวลาเราบอกว่าทำส้มโอแล้วถ้ามันลูกมันร่วงลงพอก็ส่งลูกคืนสู่แม่คว่ำลง แล้วก็ปล่อยให้ใบพอฝนตกได้น้ำสิ่งเหล่านี้ก็ จะเป็นอาหารของต้นไม้แล้วก็กลับสู่ทางเดิมเขาในฐานะที่เป็นสารอาหารธาตุอาหารของแม่ครับ ก็อยากฝากนะครับ เราเห็นวัชพืชเนี่ยอย่าไปมองเป็นศัตรู วัชพืชทุกวัชพืชเนี่ยครับเป็นที่บ่งบอกของธรรมชาติดอกส้มดอกไม้ที่เรามองว่าเป็นดอกหญ้าเนี่ยครับอยากฝากหลายๆคนนะครับว่าถ้าเราทำ เรื่องราวของอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามถ้าปลูกต้นไม้เรารักต้นไม้เราก็รักวัชพืชข้างล่างด้วยเพราะว่าบางอย่างเขาไม่ไปแย่งกินไม่ได้ไปทำให้เราเสียหายบางอย่างอาจจะเป็นผลประโยชน์ด้วยซ้ำเช่นปกป้องความชื้นยามฤดูแล้งถ้าหน้าฝนเนี่ยอาจจะใช้ตัดแต่ว่าฤดูแล้งเนี่ยลุงเหลิมไม่ส่งเสริมก็ปล่อยเขาไว้ ถ้าท่านผู้ใดอยากจะมาเยี่ยมชมสวนลุงเฉลิมก็เข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับสวนส้มโอลุงเฉลิมแล้วก็เข้ามาใน Facebook ตัวก็เป็น ลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ลุงเฉลิม 0895670591 หรือเข้า Facebook ลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิด ถ้าท่านใดต้องการข้อมูลเรื่องของการปลูกส้มโอแล้วก็อยากจะทำเกษตรธรรมชาติเพื่ออย่างน้อย ส่งต่อให้ลูกให้หลานแล้วก็พึ่งเขาได้จริงๆอันนี้ลุงเหลิมมองเลยนะครับว่าส้มโอ เราพึ่งได้ครับ